สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ซึ่งวันนี้นะครับแอดก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าอาหารที่เป็น signature ของไทยคือเมนูอะไร โดยเขาได้กล่าวว่า ถ้าพูดถึงอาหารไทยที่เป็น signature ของประเทศไทย หลายๆคนมักจะนึกถึงผัดไทยหรือต้มยำกุ้งอย่างแน่นอน เพราะด้วยชื่อเสียงและรสชาติ ผัดไทยยังมีต้นกำเนิดมาจากความพยายามที่จะทำเป็นอาหารประจำชาติของประเทศไทย แต่อาหารจานเด่นของไทยที่ไม่พูดถึงไม่ได้อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ ผัดกะเพราหมูไข่ดาว หมูสับผัดใส่กะเพราและมีไข่ดาวเสิร์ฟบนข้าว มันมีรสชาติที่แสนอร่อย และยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วย และผัดกะเพรายังเป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่าผัดสิ้นคิด ซึ่งอาจจะแปลได้ว่า เมื่อคุณคิดเมนูไหนไม่ออก คุณก็อาจจะนึกถึงเมนูผัดกะเพราไว้ก่อน และคุณก็จะไม่เสียใจเลยกับเมนูนี้ แม้ว่านั่นจะเป็นรอบที่ 5 ที่คุณทานมันในรอบสัปดาห์นี้ก็ตาม ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันบ้างนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับผัดกะเพราบ้านเรา อาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยเรา และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ภรรยาคนไทยคนสวยของฉัน แนะนำให้ฉันรู้จักกะเพรา มันเป็นสมุนไพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ฉันเคยรู้จักมา ฉันติดมันอย่างงอมแงม และใครก็ตามที่ใช้กะเพราไทย หรือกะเพราใดๆก็ตามที่ไม่ใช่กะเพราไทยก็ตาม ซึ่งมันจะแตกต่างกันที่กลิ่นและความเผ็ดร้อน ซึ่งในเมลเบิร์นของออสเตรเลีย ก็มีมากเพียงพอ เนื่องจากฉันซื้อจากร้านขายของชำสัญชาติเอเชียในพื้นที่ของฉันเอง และมันก็มีราคาประมาณ 60 เหรียญต่อกิโลกรัม แต่มันก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ ที่คนไทยชอบกินเนื้อวัว และกินบ่อยที่สุดคือ แกงเขียวหวานเนื้อ ไม่มีใครเคยกินอาหารจานนี้ที่ทำจากหมูหรือไก่ พวกเขากินเนื้อวัวเท่านั้น แต่เวลาเปลี่ยนไปพฤติกรรมการกินของคนก็เปลี่ยนไปเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด หมูหรือไก่ก็ต้องสับ อาจจะสับหยาบหรือสับละเอียด หรือไม่ก็หั่นบางๆ หรือไม่ก็บด หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า ใช่แล้ว มันจะต้องมีการสับเพื่อไม่ให้เนื้อหมูเป็นก้อน หรืออาจจะเป็นการบด และอาจจะมีการใช้เนื้อไก่ก็เป็นที่นิยมเช่นกัน แต่ที่ที่ฉันอาศัยอยู่ต่างจังหวัด เนื้อหมูยังคงเป็นที่นิยมมากกว่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า แม้ว่าผัดกะเพราหมูจะเป็นที่นิยมอย่างมาก แต่ก็มีหลายๆคนที่ค่อนข้างเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารจานเด่นของประเทศไทย ประเทศไทยของฉันประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมาย และแต่ละกลุ่มก็มีอาหารพิเศษเป็นของตัวเอง ตัวอย่างเช่น บางคนจากภาคอีสานอาจโต้แย้งอย่างหนักแน่นว่า ลาบควรถือว่าเป็นอาหารที่คนส่วนใหญ่ชอบ และพ่อครัวคนไทยที่เก่งๆ มักจะเลือกใช้เนื้อหมูที่มีคุณภาพ มากกว่าเนื้อหมูเกรดต่ำ เพื่อมาปรุงเป็นอาหารในเมนูนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า คุณกำลังพูดถึงส่วนไหนของประเทศไทย อาหารไทยได้รับอิทธิพลอย่างมากในระดับภูมิภาค และฉันก็ขอโหวตอาหารที่เป็น signature ของเมืองไทยนั่นก็คือ ส้มตำ ข้าวเหนียว และกะลาบ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อาหารเหล่านี้ล้วนเป็นอาหารของลาวที่เชื่อมโยงกับอาหารอีสานหรือภาคเหนือของไทยโดยเฉพาะ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ยาวเลยนะครับ ซึ่งคนแรกเขาก็มาให้ความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่ภาคเหนือ พวกเขาเป็นภูมิภาคที่แตกต่างกัน ประเทศลาวในปัจจุบัน นั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสยาม ซึ่งบรรพบุรุษของรัฐไทยสมัยนั้นยกให้ฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 18 และที่สำคัญ คนอีสานก็เหมือนกับคนไทยจากภาคเหนือ ภาคกลาง หรือภาคใต้เช่นกัน ส่วนท่านที่2นะครับ มาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า ฉันรู้ดีถึงความแตกต่างในภูมิภาคของไทยและลาว ฉันรู้ว่าภาคเหนือของประเทศไทย ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นชาวสยาม หรือเชื่อมโยงตัวเองกับอาณาจักรสุโขทัย ลพบุรี หรือแม้แต่อยุธยา พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นชาวล้านนา และมีการพูดคำเมือง ซึ่งเป็นภาษาที่พูดลุ่มน้ำโขงในภาคเหนือของลาวเช่นกัน พวกเขามีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่ อย่างเช่น ส้มตำ ข้าวจี่ ข้าวซอย หรือลาบ หรือที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นก็คือลู่ ซึ่งเหมือนกับลาบดิบโดยใช้เลือดสดนั่นเอง ท่านที่3นะครับ เขาได้เข้ามาให้ความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า ภาษาอีสานมีความคล้ายคลึงกัน และพูดภาษาที่คล้ายกับภาษาเวียงจันทร์ของลาว เช่นเดียวกับภาษาอังกฤษแบบอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากที่คนอื่นๆในประเทศไทย จะเรียกคนในอีสานว่าลาว แน่นอนว่าพวกเขาก็ชอบส้มตำ เกาเหลา หรือลาบ และฉันรับรองได้ว่ามีแม่ค้าข้างทางในประเทศไทย ที่นั่นขายผัดกะเพรากันเกือบทุกร้าน แต่ถ้าคุณหาลาบดีๆในกรุงเทพมหานครบนถนน มีโอกาส 100% ที่คนทำจะไม่ใช่คนกรุงเทพ แต่มาจากภาคเหนือหรือภาคอีสานแทน นั่นมันทำให้เป็นอาหารประจำภูมิภาคในความคิดของฉัน มาถึงคอมเมนต์ที่ 6 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า การใช้ใบโหระพาแทนใบกะเพราเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันคิดว่าคนไทย มีอาหารที่ขึ้นชื่อมากกว่าที่อื่น ที่ฉันรู้ เพราะว่าฉันเคยพยายามเดินทางหลายไมล์ไปที่นั่น เพื่อที่จะลิ้มลองอาหารใหม่ๆที่หลากหลายและขึ้นชื่อของที่นั่น ซึ่งฉันบอกได้เลยว่ามันมีมากมายหลายเมนูเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันสั่งใบกะเพราจากต่างประเทศ เพื่อที่ฉันจะได้ทำเมนูจานนี้ สุดท้ายมันก็ออกมายอดเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดไว้ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันเคยทานอาหารจานนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในประเทศไทย มันคงมีรสชาติที่ดีและอร่อยจริงๆ ฉันเคยไปที่ร้านอาหารของคนเวียดนามในพื้นที่ของฉัน เขาก็สามารถทำเมนูนี้ได้เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันทำเมนูนี้ในทุกวัน และฉันประหลาดใจว่า เราใส่ซอสเพียงไม่กี่ช้อนโต๊ะ แต่กลับมีรสชาติที่ดีมากๆ ทุกคนในครอบครัวของฉันรักมัน เพราะมันทำง่ายและรวดเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ฉันชอบ นอกเหนือจากข้าวผัดและผัดไทย ซึ่งฉันมักจะสั่งระหว่างที่ฝึกงานในประเทศไทย หากฉันมีโอกาส ฉันจะลองทำเมนูนี้ดูสักครั้ง หวังว่ามันคงไม่ยากจนเกินไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันเคยเห็นว่ามีผัดกะเพราในตลาดริมทาง ใกล้ที่ทำงานของฉันในกรุงลอนดอน ซึ่งในตอนกลางวันของทุกวัน ฉันยังคงคิดถึงรสชาติของมัน แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำงานที่นั่นอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาหารไทยมันอร่อยมากจริงๆ ทำให้เป็นอาหารค่ำหรือมื้อไหนๆที่มีรสชาติที่ยอดเยี่ยม แต่มันจะมีความยากเล็กน้อย เพราะมันเผ็ดไปหน่อยตามความชอบของฉัน แต่ฉันแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มน้ำตาล และซอสให้มากขึ้น และมันก็เป็นวิธีการแก้ไขที่ดี ต่อไปนี้ฉันคิดว่าฉันจะใช้พริกขี้หนู 2 เม็ดแทน 4 เม็ด และกระเทียม และมีใบกะเพราอีกเล็กน้อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันชอบอาหารจานนี้ เมื่อฉันอยู่ที่ประเทศไทย แต่ฉันลืมชื่อของมัน และสุ่มชื่อมันในอินเทอร์เน็ตมากว่า 1 ปี หลังจากนั้น 1 ปี YouTube แนะนำวิดีโอหนึ่งให้ฉัน ฉันเดาว่าอาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งอาหาร ที่ทำให้ฉันสามารถหาเมนูนี้เจอ คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า หนึ่งในอาหารจานโปรดของฉันตลอดกาล มันอยู่ที่เมืองไทย ฉันกินได้ทุกวันวันละ 3 เวลา เช่นเดียวกับกิมจิกับข้าว และผักโขมน้ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า กะเพราเป็นพืชที่มีสายพันธุ์เดียวกับโหระพาไทย ที่ก้านสีม่วง และใบโหระพาที่ใช้สำหรับแกงเขียวหวาน มีความแตกต่างกันมาก และให้รสชาติที่แตกต่างกันกับใบกะเพรา ในทางเทคนิคแล้วผัดกะเพราจะไม่มีการใส่ถั่วฝักยาว หรือหัวหอมอยู่ในนั้น ฉันยังคงรักเวอร์ชันดั้งเดิม น่าเสียดายที่ฉันไม่พบผัดกะเพราที่นี่ในอเมริกา คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันดีใจมาก และขอบคุณประเทศไทย ที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับวันหยุดที่ชาวสวิสชื่นชอบ คุณเชื่อไหมว่า คุณสามารถซื้อใบกะเพรา ใบโหระพา ผักชีฝรั่ง ผักชีใส่ราก หรือผักไทยอื่นๆ ที่ร้านขายของชำขนาดใหญ่ของไทย ที่ในอาคารข้างๆ ที่นี่ในซูริก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันเชื่อว่านี่เป็นเมนูจานด่วนที่ดีที่สุดในบรรดาอาหารไทย พวกเขาควรโปรโมทมัน แทนเมนูผัดไทย ซึ่งเป็นอาหารที่มีรสชาติปานกลาง คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ผมและภรรยามาจากแคนาดา อาศัยอยู่ในประเทศไทยในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากไวรัสโควิด -19 และความจำเป็นที่เราจะต้องอยู่กับบ้าน ฉันจึงพลาดการสั่งเมนูจากร้านผัดกะเพราประจำที่ฉันเคยชอบ ฉันเลยลองศึกษาการทำเมนูนี้ใน YouTube มันยอดเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดไว้มากเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันได้ทำเมนูนี้โดยใช้หมูบดและใบกะเพราจากข้างบ้านของฉันเอง ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาดีมากๆ รสชาติเหมือนกับอาหารไทยริมทางที่ปรุงโดยคุณแม่ชาวไทยของฉันเลยทีเดียว คอมเมนต์ที่ 21 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันไปเมืองไทยในทุกปี นี่คืออาหารจานด่วนที่ฉันตัดสินใจสั่งทุกครั้ง ในเมนูอาหารกลางวัน ในที่ต่างๆของฉันในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันลองกินเมนูนี้เป็นครั้งแรก เมื่อฉันอยู่ที่ภูเก็ตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันตกหลุมรักมัน เริ่มตั้งแต่รสชาติเผ็ดร้อน ฉันได้แต่บอกกับตัวเองว่า เมื่อฉันกลับบ้านของฉัน ฉันจะลองทำเมนูนี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันมาจากฮ่องกง ฉันซื้ออาหารจานนี้พร้อมข้าวแดงจากร้านอาหารไทยในท้องถิ่น2ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งในปัจจุบัน รสชาติดั้งเดิมหายากในร้านอาหารในปัจจุบัน แม้แต่ในประเทศไทยเองก็ตาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า อาหารจานนี้ฉันเคยสั่งที่ประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อน และหลังจากนั้นฉันก็ลองหาวิธีในการทำเองที่บ้าน ถ้าฉันบอกคุณว่ามันอร่อยมากและทำง่ายมาก คุณคงจะไม่เชื่อสำหรับครั้งแรกของฉัน และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ท่านนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันไม่เคยลองที่จะทำอาหารจานนี้มาก่อน แต่มันดูไม่ยากจนเกินไปที่จะลองทำ ซึ่งมันน่าจะโอเค กับอาหารค่ำประจำสัปดาห์ของฉัน ขอบคุณเมนูที่ยอดเยี่ยมจากประเทศไทยเมนูนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อผัดกะเพราอาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยเรา ก่อนจบคลิปผมฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า ระหว่างเมนูผัดกะเพราหมูและผัดกะเพราไก่ เมนูไหนที่เป็นเมนูประจำตัวของเพื่อนๆกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไปสุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ